สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายอัจฉริยะศรีพงศ์ครับ สำหรับปริมาณฝนหมู่บ้านนี้นะครับอันดับหนึ่งที่จังหวัดยโสธรครับ สิบสามจุดสี่ มิลลิเมตรอันดับสองที่จังหวัดสุรินทร์ครับ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรและอันดับสามที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรครับ สำหรับปัจจัยที่ฝนตกอากาศในมื้อนี้นะครับก็คือมีร่องมรสุมนะครับเคลื่อนผ่านผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่ามีฝนตกหนักบางแห่งครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายนี้นะครับ ซี ยู ที สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้า ซี ยู ที ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้ก็คงมีฝนฟ้าคะนองนะครับขอฝากพ่อพี่น้องรักษาสุขภาพให้ดี และก็ติดตามการรายงานอากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่วงเช้านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน